สวีดัสสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับและก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องพิมพ์หมึกกันน้ำหรือหมึก Super Pigment นั่นเองที่ใครๆหลายคนรู้จักและถ้าใครยังไม่รู้จักผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ครับหมึก Pigment นะครับเป็นหมึกน้ำที่กันน้ำสามารถพิมพ์กระดาษอาร์ตนะครับทำนามบัตรหรือว่ารูปภาพต่างๆและพิมพ์สติ๊กเกอร์ Inkjet นะครับสามารถทำโลโก้ได้ด้วยตัวเองหรือเราจะรับงานมาทำก็ได้นะครับในกล่องกล่องหนึ่งก็จะจุด้วยเครื่อง Epson L3110 นะครับ1เครื่องหมึกพร้อมใช้งานนะครับแถมให้ฟรีๆนะครับ1ชุดและ syringe เติมหมึกนะครับให้ลูกค้าสามารถเติมเองได้นะครับหรือว่าจะเติมไปจากบริษัทก็ได้นะครับวันนี้จะมาสาธิตตั้งแต่การติดตั้งเครื่องเติมน้ำหมึกและปริ้นออกมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าไปเลย ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดฝาของแท้งออกมานะครับและเปิดจุกตรงแท้งให้เรานำสลิงนะครับดูดน้ำหมึกออกมาจากขวดนะครับและเติมเข้าไปในจุกของแท้งตามสีที่อยู่บนแท้งนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเติมเองได้นะครับไม่ต้องให้ช่างมาทำให้เราทำเองก็ได้นะครับแค่นี้ไม่ต้องง้อช่างก็ได้เราทำเองก็ได้ <laughs> เอ๊ะผมจะบ่นทำไมเนี่ยจากนั้นเราเติมสีแรกเสร็จนะครับเราก็เติมใส่ทีละสีเลยครับทำเหมือนกันนะครับ4ขวดเหมือนกันเลยทำเหมือนกันทุกขวดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรานำปลั๊กของเครื่องปริ้นนะครับมาเสียบกับเครื่องปริ้นไว้ และกดปุ่ม power นะครับปุ่มเปิด รอจนไฟตรงรูปหยดน้ำและรูปกระดาษนะครับสัญลักษณ์ปุ่มมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมรอไฟตรงนั้นมันขึ้นสีส้มนะครับแล้วเราค่อยกด พอไฟมันขึ้นสีส้มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มที่มีรูปสามเหลี่ยมนะครับค้างไว้จนกว่าไฟ power จะกระพริบ พอไฟ power กระพริบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยเครื่องทิ้งไว้เลยครับประมาณ15นาทีนะครับเครื่องจะทำการดูดหมึกแต่ละสีเข้าไปในหัวพิมพ์นะครับเพื่อให้มันพิมพ์ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาลองปริ้นกันเลยนะครับตัวนี้ผมจะลองปริ้นนามบัตรดูนะครับแล้วเราจะลองดูว่าสีมันเป็นยังไงตัวนี้ผมจะลองปริ้นกระดาษอาร์ตนะครับ มันก็จะค่อยๆออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆให้นะจ๊ะ งานออกมาก็โอเคนะครับ สามารถพิมพ์กระดาษอาร์ตได้นะครับหมึก Super Pigment ตัวนี้กันน้ำกันแดดนะครับคงทนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ